วันที่ 18 มกราคม 2567 ผู้อำนวยการอำนาจ บุตรโต พร้อมคณะครู ร่วมต้อนรับ คณะกรรมาธิการกีฬา วุฒิสภา และชมรมมวยโคราช ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เรื่องการจัดการเรียนการสอนมวยไทยในสถานศึกษา การส่งเสริมอนุรักษ์มวยไทยท้องถิ่น เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการส่งเสริมพัฒนามวยไทยท้องถิ่น ณ ห้องประชุมนายขนมต้ม
ที่สำคัญเนี่ยที่ผมมองก็คือว่าสมาคมมวยโคราชเนี่ยเป็นแกนสำคัญของการที่จะทำให้ รูปธรรมเกิดขึ้นได้อยากเห็นคุณครูพิชยาเนี่ยทราบว่าไม่ได้ดำเนินการอะไรมีแต่รูปปั้นเพราะนั้นก็ไม่ได้มีลักษณะเป็นสมาคมมีการสอนอะไร
วัน เป็น best boxer แล้วก็เป็นแชมป์ซีเกม แล้วทำในการกุศล
ถ้าใครจะมาชกกับมวยโคราชต้องระวัง เพราะว่า มีหมัด ที่หนัก พระราชทานนามจาก นามสกุลเป็นนิลราชาม้าที่บังคับม้าได้ก็เลยได้รับการพระราชทานยศเป็น
นะครับเพื่อที่จะให้เป็นกองทุนพัฒนาชาติ ตอนนี้ส่งเมื่อไปเมื่อปี
โดดเด่นในเรื่องเป็นมวยนะครับเพราะว่าได้แชมป์ในระดับภาคอีสานมาแล้วนะครับ นี้ผมเองอยากจะส่งเสริมให้
ศาสตร์ก็ดีผมเป็นคณบดีคณะนี้ เขาอาจจะเป็นนักการเมืองนัก
ไปในวันข้างหน้านะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณท่านพลเอกสุ
Korat Sport News.
ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่เข้ามารับชม และติดตามขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่อ่านแล้วเกิดพลังและกำลังใจที่ดีต่อกันฝากเป็นกำลังใจ ให้พวกเราด้วยนะครับแค่กดติดตามและกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนมีความสุขในการชมคลิปครับ